สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาทำไข่ตุ๋นต้นหอมกันค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากๆนะคะ อาหารที่เลือกกินช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เบาๆนะคะ แล้วก็ตัวไข่ตุ๋นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เบาสบายท้องด้วยค่ะ ปูจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์3นะคะ 6 ฟอง จากนั้นก็ใช้ส้อมนะคะ ตีเบาๆค่ะ ใช้วิธีการคนก็ได้นะคะ เราก็ตีเหมือนเราทำไข่เจียว แต่ว่าไม่ต้องออกแรงมากเหมือนเราทำไข่เจียว เอาแค่ตัวไข่ขาวกับไข่แดงเขาผสมเข้ากันได้ดีค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยผงปรุงรสสัก1ช้อนชา จะเป็นรสเห็ดหอมรสหมูรสไก่อะไรก็ได้นะคะที่เราชอบ เติมซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้ในส่วนของปริมาณน้ำเปล่าที่เราจะเติมลงไปนะคะ ก็กะเอาว่าเป็นเท่าตัวนะคะของตัวไข่ไก่ค่ะ ปริมาณไข่ไก่นะคะ เบอร์3 6ฟองนะคะ ที่ตอกลงไปแล้วนะ น้ำหนักนะคะ ประมาณสัก300กรัมได้นะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนะคะ300มิลลิลิตรหรือว่า300 ml ค่ะ ต้นหอมค่ะ50กรัม ใครจะใส่มากหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ การกรองนี้จะช่วยให้ตัวไข่นะคะ ที่เขาจับตัวเป็นลิ่มๆนะคะ จะได้ไม่ตกลงไปในชามไข่ที่เราจะตุ๋น นี่นะคะ ตัววุ้นของไข่แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งได้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวต้นหอมซอยได้เลยนะคะ พริกไทยป่นนะคะ พริกไทยขาวป่นเล็กน้อยค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเตรียมไปนึ่งได้เลยนะคะ การนึ่งไข่ตุ๋นในสูตรของปู้นะคะ จะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ
หม้อนึ่งชั้นล่างของรังถึงนะคะ ตั้งไฟรอไว้เลยค่ะ แล้วก็นำไข่ตุ๋นเราไปนึ่งใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนอย่างที่บอกนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 25 นาทีค่ะ เนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นบ้านๆทำง่ายๆของเรานะคะ เวลาผ่านไปครบ 25 นาทีแล้วค่ะ อันนี้นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูนะคะว่าเนื้อข้างในค่ะ เดี๋ยวตักให้ดูว่าเป็นยังไงคะ
นี่นะคะ ไข่ตุ๋นบ้านๆของเราก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็น่ายับยับย่นย่นๆนะคะ เดี๋ยวปู้ตักเนื้อข้างในให้ดูนะคะ เนื้อข้างในเนื้อสัมผัสเขาก็จะเป็นแบบมีรูพรุนๆนะคะ เป็นฟองอากาศพรุนๆแบบนี้นะคะ
นี่ก็เป็นไข่ตุ๋นสไตล์บ้านๆนะคะ สไตล์ที่คุณแม่เคยทำให้กินตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ ก็จะหน้าตารสสัมผัสเป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำซุป รสชาติของน้ำซุปข้างล่างนะคะ ก็จะมีความกลมกล่อมนุ่มนวลค่ะ แล้วก็มีความหอมๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อสัมผัสอาจจะไม่ได้เนียนกริบเหมือนไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แต่ก็เป็นสไตล์ไทยๆบ้านๆที่อยู่ในความทรงจำเสมอค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะคะ ปู้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ